สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธุรกิจ The Solution พลิกวิกฤตสู่โอกาสทางธุรกิจด้วยการเงินดิจิทัลระดับโลกครับ ทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจ The Solution ครับ เราดูแค่คำจำกัดความของธุรกิจก็น่าทำแล้วและครับ เพราะเป็นการทำเครือข่ายบน Blockchain โดยไม่มีเจ้าของหรือคนกลาง เคยทำแต่ธุรกิจที่มีเจ้าของมีพนักงานมี CEO มีบริษัท ซึ่งก็คือคนมีชีวิตจิตใจ และก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้เสมอเราเคยเจอการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนปิดหายไปเลยก็มีนะครับ แม้ว่าเราจะไม่พอใจไม่ชอบ ไม่มีความยุติธรรม ไม่มีความโปร่งใส เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของครับ วันนี้มาเจอธุรกิจ The Solution Matrix ซึ่งเป็นธุรกิจการทำงานบน Blockchain แบบเสถียร ไม่มีคนกลาง ไม่มีเจ้าของ โดยมีเหรียญดิจิทัล Stablecoin หรือเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ Blockchain กับการปฏิวัติตัวกลางครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถสร้างระบบที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวกลางอีกต่อไปเช่น Bitcoin Network ถือว่าเป็นระบบแรกที่มีสกุลเงิน Bitcoin ใช้งานบน Blockchain Blockchain คือเทคโนโลยีที่ช่วยนำมาสร้างความมั่นคงปลอดภัย และความน่าเชื่อถือ โดยไม่ต้องอาศัยคนกลางเป็นแพลตฟอร์มในการทำธุรกรรมแบบ P2P จากกระเป๋าหนึ่งไปยังอีกกระเป๋าหนึ่ง โดยมีการบันทึกข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Blockchain และข้อมูลที่ถูกบันทึกนั้น มันเป็นข้อมูลแบบกระจายศูนย์ หรือ Decentralized คือไม่มีศูนย์กลางจะเป็นสาธารณะ ซึ่งใครก็ดู ได้เห็นได้ตรวจสอบได้ และมีความโปร่งใสมากๆครับ ส่วน Smart Contract คือสัญญาอัจฉริยะเป็นการเขียนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ที่มีข้อความข้อตกลงเช่น สัญญาระบุว่าจะจ่ายเงินแบบนั้นแบบนี้ได้มีการตรวจสอบเรียบร้อยถูกต้องแล้ว จึงนำสัญญานั้นมาไว้บน Blockchain ทุกอย่างก็พ้นจากคำว่าเจ้าของคือ ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลางใครก็แก้ไขสัญญานี้ไม่ได้ทุกอย่างทำงานโดย AI ซึ่งจะทำงานแทนมนุษย์ตลอดเวลาไม่มีวันหยุดจะสมัครเมื่อไหร่ จะถอนเงินเมื่อไหร่ มันจะทำงานให้เราทันทีตามที่สั่ง ไม่มีพัก ไม่มีบ่น ไม่ต้องจ้างสุดยอดไหมครับแบบนี้ แล้วทำไมต้องทำธุรกิจบน Blockchain มันมีดีตรงไหนธุรกิจที่เป็น Decentralized Networking บน Blockchain ก็เพราะธุรกิจบน Blockchain ไม่มีตัวกลาง ซึ่งการไม่มีตัวกลางจะมีประโยชน์ดังนี้นะครับ ข้อ 1 คือมีความเป็นเจ้าของ Ownership คือเราสามารถทำธุรกิจบน Blockchain โดยไม่ต้องผ่านธนาคารครับ เพราะ Blockchain สามารถเก็บเงินโอนเงินทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ได้ 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องรอเปิด ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องขอร้องใครระบบ The Solution Matrix ก็เช่นกันครับ แค่มีโทรศัพท์มือถือก็ทำเงินได้เลยทันทีครับ 2. ความเป็นระบบเปิดและเท่าเทียม Open Natural Blockchain เป็นระบบเปิดนะครับ มีความเท่าเทียมคือทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาใช้งานอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่ลำเอียงหรือว่ามี 2 มาตรฐานนะครับ โดยต้องเริ่มต้นที่ 20 เหมือนกันหมดครับ 3. มีความโปร่งใสและแก้ไขไม่ได้ Transparency Immutability ระบบบน Blockchain มันโปร่งใส จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้เมื่อข้อมูลเข้าไปอยู่บน Blockchain แล้ว จะมีความน่าเชื่อถือที่ทุกคนทุกฝ่ายยอมรับ เพราะเรารู้ว่าไม่มีบริษัทไหนหรือใครแอบเข้าไปแก้ไขข้อมูลย้อนหลังได้และมันจะอยู่อย่างถาวรตลอดไปด้วยครับ 4. ความปลอดภัย Security Blockchain ใช้ระบบเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ถ้าหากจะแก้ไขข้อมูลจะต้องเข้าไปแฮ็กในระบบคอมของทุกคน พร้อมกันทั่วโลก ซึ่งมันเป็นไปได้ยากครับ 5. ธุรกิจ Blockchain เป็นธุรกิจที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริงครับ เมื่อก่อนเราอาจเข้าใจว่าธุรกิจ Global Networking เป็นธุรกิจที่ไร้พรมแดนแต่ธุรกิจ Blockchain นั้นเป็นธุรกิจที่ไร้พรมแดนของจริงเลยละครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดสาขาเปิดธนาคารหรือขออนุญาต เพื่อดำเนินการธุรกิจแต่ที่นี่ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของโลกคุณก็สามารถทำธุรกิจได้ทันทีเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตครับ 6. ข้อสุดท้ายการที่เราทำธุรกิจบน Blockchain มันไม่มีตัวกลาง ไม่มีเจ้าของ ไม่มีบริษัท ไม่มีพนักงาน เพราะฉะนั้นก็ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับ การให้ผลตอบแทน จึงให้ผลกลับมายังผู้ใช้งานโดยตรงตามคำสั่งที่เขากำหนด ซึ่งระบบของ The Solution Matrix มีกำหนดการจ่ายคืนให้กับผู้ที่เข้าไปใช้ระบบ 100% เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแผนกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ